ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า เดือนกันยายนซึ่งตรงกับแรม สิบสอง ค่ำเดือนสิบปีมะโรง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้ เราก็มาพูดถึงดวงรายวันกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นจะเป็นอย่างไรการดูดวงนั้นก็เป็นการ เชื่อของแต่ละบุคคลคำโบราณท่านก็ได้กล่าวเอาไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถานหรืออาคารบ้านช่องเราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อน ว่าในแต่ละวันนั้นจะเป็นอย่างไรถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ดีก็เป็นสิริมงคลกับตัวของเรา ไม่ว่าเราจะหยิบจับทำอะไรในช่วงของวันนั้นก็จะมีแต่โชคแต่ลาภเกิดขึ้นกับตัวของเราแต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาเรียกว่าเป็นยามอัปปะมงคลก็ถือว่าวันนั้น เราจะทำอะไรก็จะติดขัดอยู่เสมอเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราจะออกจากบ้านเราก็จะต้องทำตาม แบบคำโบราณที่ท่านได้กล่าวเขาไว้มีดังต่อไปนี้สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ และสีที่เป็นมงคลที่จะติดเนื้อติดตัวท่าน ในวันนี้ก็คือสีชมพู จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ ยามที่ดีท่านจะออกไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ เป็นฤกษ์ที่ดีงามนั่นก็ในช่วงของเช้าเช้าประมาณสักหนึ่งโมงเช้าไปถึงสี่โมงเช้า ดวงของท่านจะดีท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้สำหรับในเรื่องของการงานการงานวันนี้ท่านจะยุ่งยากสักหน่อยในเรื่องของการงานบางสิ่งบางอย่างนั้นจะมีงานจุกจิกเข้ามาหาท่าน ท่านจะต้องเหนื่อยและก็ยุ่งยากปวดหัวในเรื่องของการงานในวันนี้ ในเรื่องของการเงินการทองในวันนี้ท่านจะมีรายรับในช่วงของตอนบ่ายๆแต่พอตอน ตอนเย็นๆท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงของวันนี้คนรักคนใกล้ในช่วงของวันนี้ก็รู้สึกว่าถ้าหากว่าท่านใดที่เป็นหนุ่มเป็นสาวท่านจะเจอเนื้อคู่อาจสังเกตดูได้อาจจะมีคนเข้ามาตีสนิทกับตัวของท่านในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเหลือง จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะออกเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในวันนี้ท่านออกไปในช่วงของตอนสามโมงเช้าถึงห้าโมงเช้า ท่านจะยืนเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในวันนี้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่มีโชคมีลาภอีกต่างหากในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการงานการงานวันนี้เหมาะกับการที่ท่านจะลงทุนไม่ว่าจะลงทุนอะไร จะเป็นการดีไม่ว่าท่านจะขายหน้าร้านหรือท่านจะขายทางออนไลน์ก็ถือว่าจะขายดิบขายดีจะมีออเดอร์เข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงของวันนี้ในเรื่องของการเงิน การเงินการทองในวันนี้ท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้าง ในช่วงของตอนเช้าๆหรือตอนสายๆแต่พอถึงตอนบ่ายตอนเย็นท่านจะมีรายรับเข้ามาหาท่าน อีกต่างหากในช่วงของวันนี้ในเรื่องของความรักความใคร่วันนี้ถ้าหากว่าผู้ใด ยังเป็นโสดยังเป็นหนุ่มเป็นสาวในวันนี้ท่านจะมีโอกาสได้พูดได้คุยกับคนต่างถิ่นต่างแดนหรืออาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้เพราะฉะนั้นให้สังเกตด้วยดีในเรื่องของความรักอาจจะมีเกิดขึ้นในช่วงของวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาล จะเป็นสีที่มีเอกลักษณ์มีอำนาจมีวาสนาอีกต่างหากในช่วงของวันนี้และถ้าหากว่าท่านจะออกไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในวันนี้ท่านควรจะออกไปตอนเที่ยงหรือตอนบ่ายโมง จะมีโชคมีลาภถ้าหากว่าท่านจะยืนเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันตกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ในเรื่องของการงานการงานวันนี้ท่านทำงานให้ท่านระวังอาจจะมีการถกเถียงกันได้ในเรื่องของการงานหรืออีกอย่างหนึ่งอาจจะมีการชิงดีชิงเด่น ในเรื่องของการงานจะทำให้ท่านนั้นปวดหัวในเรื่องของทำงานรวมกันในวันนี้ ในเรื่องของการเงินการทองท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารในวันนี้ก็รู้สึกว่าเงินของท่านจะมีหมุนเวียนเข้ามาท่านอยู่ตลอดในช่วงของวันนี้ เรามาดูในเรื่องของคนรักคนใคร่วันนี้ท่านจะเอาอกเอาใจดีจะเป็นที่ปรึกษาหารือกันได้จะทำอะไรก็ให้ความ ที่เรียกว่าปรึกษาหารือจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ ในช่วงของวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ กลางวันกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันในท่านหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่าน ในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีขาวท่านจะไปเหนือไปใต้ให้ท่านมีสีขาวติดไว้บ้าง จะมีโชคมีลาภในวันนี้และท่านใดที่จะออกไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในวันนี้เลิกงามยามดีของท่านในช่วงของตอน บ่ายๆ ตั้งแต่บ่ายโมงไปถึงบ่ายสามโมงเย็นอันนี้จะเป็นโชคเป็นลาภที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันในวันนี้ในเรื่องของการงานการงานวันนี้ท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยมีทั้งงานใหม่เข้ามาและงานเก่าก็ยังค้างค้างอยู่ท่านจะต้องเหน็ดเหนื่อยบางทีบางท่านนั้นอาจจะต้องหาผู้ช่วยมาช่วยทำงานในวันนี้ในเรื่องของการเงิน การเงินการทองในวันนี้ท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายจะทำอะไรท่านก็จะมีรายรับเข้ามาอยู่เรื่อยๆในเรื่องของคนรักคนใคร่วันนี้ระวังอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ในช่วงของตอนบ่ายๆต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนกันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้า ไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้และสีสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเขียวจะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่มีอำนาจในวันนี้และถ้าหากว่าท่านจะออกไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในวันนี้ก็ควรจะเป็นในเวลาตอนบ่ายโมงถึงบ่ายสามโมงในช่วงนี้จะมีโอกาสได้โชคได้ลาภอย่างเต็มที่ เรามาดูในเรื่องของการงานท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวัน การงานของท่านในวันนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับของสูงหรือว่าเครื่องจักร เครื่องยนต์อันนี้ท่านระวังอาจจะมีการพลาดพลั้งหรือจะเกิดอุบัติเหตุหรือว่าจะเจ็บตัวก็เป็นไปได้ท่านระวังเขาไว้ให้ดีในวันนี้ในเรื่องการเงิน การเงินวันนี้จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่าน ท่านจะมีทั้งรายรับและก็รายจ่ายในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่ในช่วงของวันนี้สำหรับคนที่ยังเป็นโสดอยู่ในช่วงนี้ท่านจะมีคนเข้ามาติดต่อท่านมาพูดจาถากถางมาหว่านล้อมให้ท่านสังเกตดูให้ดีในช่วงของวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้และสีสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพู ให้ท่านมีสีชมพูติดเสื้อติดผ้า ออกไปนอกจะ ออกไปตอนท่านออกจากบ้านให้ท่านมีสีติดไปบ้างจะเป็นการดีในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของยามที่ท่านจะออกไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในช่วงของ ยามที่ดีก็ควรจะเป็นในช่วงของหกโมงเช้าไปถึงสามโมงเช้าจะเป็นโชคเป็นลาภที่ดีถ้าหากว่าท่านจะยืนเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะมีโชคมีลาภในวันนี้ในเรื่องของการงานการงานวันนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับค้าขายจะดีจะมีโชคมีลาภจะมีคนเข้ามาอุดหนุนท่านอย่างมากมาย ในเรื่องของคนรักคนใคร่ในวันนี้อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้ในช่วงของตอนบ่ายๆหรือตอนเย็นๆในเรื่องของความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกันอาจจะมีการทะเลาะกันแบบลิ้นกับฟันอาจจะมีการกระทบกันได้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงควันให้ท่านให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีฟันบุรีหรือสีครีมจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้และยามที่ดีท่านจะออกเสียงโชคเสียงลาภก็ควรจะเป็นในช่วงของสองโมงเช้าถึงสี่โมงเช้าจะเป็นโชคเป็นลาภที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้ ในเรื่องของการงาน การงานวันนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานรวมกันก็ขอให้ท่านระวังอาจจะมีการโต้แย้งหรือว่าความเข้าใจผิดซึ่งกันและกันจะทำให้งานของท่านนั้นล่าช้าลงไปก็ได้ในช่วงของวันนี้เงินทอง เงินทองวันนี้จะดีจะมีคนเอาเงินมาคืนท่านเขาเคยเขาหยิบเขายืมท่านไปวันนี้เขาจะเอามาให้ในช่วงของตอนบ่ายๆเพราะฉะนั้นให้ท่านเตรียมรับเงินก้อนได้ในช่วงของวันนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่ในวันนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นคนที่เจ้าแง่แสนงอนจะพูดจะจาอะไรก็คอยแต่เอาแต่อารมณ์ตัวเองเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังต้องทำใจเย็นๆเข้าไว้มิฉะนั้นอาจจะเกิดเรื่องเกิดราวกันขึ้นก็ได้ในช่วงของวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านได้สละเวลาอันมีค่าของท่านเข้ามารับฟังดวงประจำวันสำหรับวันนี้จนครบ เจ็ดวันก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดี